น้ำโมที่ความเสื่อมพอสะอาดน้ำโมที่สิ่งอิ่มพอสะาน้โมเชิงใจให้ตรงพอสะอาดน้ำโมภูมิไว้พอจบเพียพอสะอาดน้ำโมภูมิรักดูเพียงพอสะาน้โมเทนเซนจบพอ